ครับมากินข้าวแลงด้วยกันครับผมมาแลงที่ฝนตกวันนี้นะครับเนาะ นะครับ อันนี้เป็นยำหน่อส้มครับผมยำหน่อส้มดอกกับมะเขือนะครับเนาะ
เนี่ยเนี่ยย้ำ ย้ำ
แล้วก็อันนี้เป็นอ่องปูครับอ่องปูแล้วนี่อันคั่วแฮ่มกบดอก นี่ต้มปลาทูครับ จิ้มมันนะต้มปลาทูเนาะ อืม เหมาะครับกินนี่ดีกว่ายำหน่อส้ม
You know him?
นี่ยำหน่อส้ม ดอก อืมอืม ผมต้องรู้สึกอีกยำหน่อส้มมั้ง ครับ มาครับอันนี้เป็นคั่วแฮ่มกบนะครับคั่วแฮ่มกบสะเลยที่ปอมันนั่นบะเบ็ดที่จะลำอ้อมอย่างแพงเยื่อบ่นี่ อืมพริกกุ้งครับพอขาอุ้ยมันเนาะ อืม ฮอตเลยครับ นี่เป็นอ่องปูเลยอ่องแบบเนี้ยในหม้อนะครับ จะเนี้ยในอ่องมันนะ เนี่ยในหม้อแกง มา
สู้เลยกับยอนเด
กินข้าวด้วยกันครับ น้ำเปรี้ยวๆครับ